หนังสือ กรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรม9ประโยค ครุกรรม ครุกังกัมมันติ ครุกัมมัง กรรมใดเป็นกรรมหนักแน่น เพราะกรรมอื่นๆไม่สามารถที่จะห้ามการให้ผลได้ กรรมนั้นชื่อว่าครุกรรม ครุกรรมนี้เป็นกรรมหนักมาก สามารถที่จะให้ผลแก่บุคคลผู้เป็นเจ้าของกรรมในชาติที่สอง คือในชาติหน้า กรรมอื่นๆไม่มีอำนาจที่จะสามารถกางกั้นการให้ผลแห่งครุกรรมนี้ไว้ได้ นอกจากจะเป็นครุกรรมด้วยกันเท่านั้น ครุกรรมใดมีกำลังแรงกว่า ครุกรรมนั้นย่อมทำหน้าที่เป็นตัวเอก คือเป็นตัวให้ผล ส่วนครุกรรมที่มีกำลังอ่อนกว่า ก็เป็นแต่เพียงช่วยอุดหนุนในฐานะอุปถัมภกกรรมเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงช่วยอุดหนุน ก็ยังเป็นครุกรรมอยู่ หากไม่มีครุกรรมที่มีกำลังแรงกว่าแล้ว ก็จะต้องเข้าทำหน้าที่เป็นตัวเอก คือให้ผลแก่ผู้เป็นเจ้าของกรรมอย่างแน่นอน ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายอย่าเพิ่งปวดหัว คิดเห็นว่าเป็นกรรมหนักของตัว เพราะฟังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องครุกรรมที่กล่าวมานี้ไปเลย ขอให้ตั้งใจพยายามติดตามไปอีกเถิด ประเดี๋ยวก็คงจะเกิดความเข้าใจได้บ้างอย่างแน่นอน ในเมื่อได้รับฟังการขยายความต่อไปว่า ครุกรรมซึ่งเป็นกรรมอย่างหนักนี้ เมื่อจะแบ่งออกเป็นฝ่ายใหญ่ๆ ก็มีอยู่สองฝ่ายด้วยกัน คือ ครุกรรมที่เป็นฝ่ายอกุศลหนึ่ง ครุกรรมที่เป็นฝ่ายกุศลหนึ่ง ครุกรรมที่เป็นฝ่ายอกุศล ได้แก่ฝ่ายชั่วฝ่ายบาป ย่อมให้ปฏิสนธิในทุกติภูมิในชาติต่อไปอย่างแน่นอน หมายความว่า เมื่อบุคคลใดกระทำครุกรรมฝ่ายอกุศลไว้ บุคคลนั้นเมื่อตายไปจากโลกนี้แล้ว ย่อมตรงไปเกิดเป็นอบายสัตว์ในอบายภูมิอย่างแน่นอน โดยไม่ต้องสงสัย ไม่มีการยกเว้นไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งสิ้น ส่วนครุกรรมที่เป็นฝ่ายกุศลได้แก่ฝ่ายดีฝ่ายบุญ ย่อมให้ปฏิสนธิในสุคติภูมิในชาติต่อไปอย่างแน่นอน หมายความว่า เมื่อบุคคลผู้ทำครุกรรมฝ่ายกุศล ตายไปจากโลกนี้แล้ว เขาย่อมตรงไปเกิดในสุคติภูมิอย่างแน่นอนไม่มีการยกเว้น ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งสิ้น ในกรณีที่ครุกรรมมีอำนาจส่งผลให้บุคคลผู้เป็นเจ้าของกรรมไปเกิดในทุคติภูมิหรือสุคติภูมิในชาติต่อไปอย่างเด็ดขาดแน่นอนนี้ มีคำอุปมาที่กล่าวไว้ว่า ธรรมดาว่าก้อนกรวดและก้อนเหล็กนั้น ถึงแม้จะมีปริมาณไม่ใหญ่ไม่โตนักเป็นก้อนเล็กๆเพียงเท่าเมล็ดถั่วเขียวเท่านั้น ถ้ามีบุคคลจับมันโยนทิ้งลงไปในห้วงแห่งนาที มันก็ย่อมเที่ยงที่จะจมลงไปสู่ อโธภาคเบื้องต่ำจมดิ่งลึกลงไปจนกระทั่งถึงพื้นใต้น้ำอย่างแน่นอน ก้อนกรวดก้อนเหล็กอันเล็กนั้น มันมิอาจจะลอยขึ้นมาเหนือหลังน้ำได้ ย่อมเที่ยงแท้ที่จะตกลงไปในภายใต้อย่างแน่นอนฉันใด ครุกรรมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอกุศลหรือฝ่ายกุศลก็ตามที ย่อมมีสภาวะเที่ยงแท้แน่นอนเช่นกัน คือมีอำนาจบันดาลให้บุคคลผู้เป็นเจ้าของกรรม ไปเกิดในทุคติภูมิหรือสุคติภูมิในชาติต่อไปอย่างแน่นอนเด็ดขาด ไม่มีอำนาจอื่นใดจะสามารถกางกั้นได้เลย กล่าวถึงเรื่องครุกรรมนี้มาก็นานพอสมควรแล้ว แต่ยังไม่ได้ชี้ให้เห็นสักทีว่าที่ว่าครุกรรมนั้นได้แก่อะไร ก่อนที่จะทราบว่า ครุกรรมได้แก่อะไร ก็ต้องไม่ลืมหลักใหญ่ที่ว่า ครุกรรมนี้แบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือครุกรรมที่เป็นฝ่ายอกุศลหนึ่ง ครุกรรมที่เป็นฝ่ายกุศลหนึ่ง เมื่อเราจับหลักใหญ่ได้ชั้นหนึ่งดังนี้แล้ว เราจึงศึกษาให้ละเอียดลงไปอีกว่า ในบรรดาครุกรรมทั้งสองฝ่ายนั้น ครุกรรมฝ่ายอกุศลได้แก่อะไร ครุกรรมฝ่ายอกุศล ได้แก่กรรมอันเป็นบาปหนักดังต่อไปนี้ กอไก่ นิยตมิจฉาทิฏฐิกรรม ความเห็นผิดอันดิ่งลงไป เช่น ความเห็นผิดแห่งศาสดาจารย์ทั้งหลาย มีปุรณกัสสปะศาสดาจารย์เป็นต้น ขอไข่ อนันตริยกรรม ซึ่งได้แก่กรรมอันเป็นบาปหนัก มีอำนาจให้ผลในภพเป็นลำดับต่อไป ซึ่งมีอยู่5ประการ คือ 1. มาตุฆาต ฆ่ามารดา 2. ปิตุฆาต ฆ่าบิดา 3. อรหันตฆาต ฆ่าพระอรหันต์ 4. โลหิตูปบาท ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตให้ห่อขึ้นไป 5. สังฆเภท ยังสงฆ์ให้แตกกัน ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย กรรมใหญ่เหล่านี้คือนิยตมิจฉาทิฏฐิกรรมและอนันตริยกรรมนี้เองจัดเป็นครุกรรม บัดนี้เพื่อความเข้าใจดียิ่งขึ้น จักได้อธิบายครุกรรมให้กว้างขวางออกไป แต่ในการอธิบายนี้ ครุกรรมที่เป็นส่วนนิยตมิจฉาทิฏฐิจักยกไว้ไม่อธิบาย เพราะตั้งใจว่าจะกล่าวในตอนข้างหน้าโน้น ในที่นี้จะขอกล่าวแต่เพียงครุกรรมอันเป็นส่วนอนันตริยกรรมเท่านั้น ก็อนันตริยกรรมทั้ง5ประการ ซึ่งจัดเป็นครุกรรมฝ่ายอกุศล อันเป็นกรรมให้ผลเป็นบาปสาหัสนั้น มีการขยายความดังต่อไปนี้